สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้าดำครับ
ค่ะมื้อนี้นะคะเฉิมกับสิพาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันคือเก่าเลยเนาะค่ะข้าวเช้าพี่น้องแล้วค่อยจะไปมื้อนี้สิพาพี่น้องไปพุ่นละค่ะมื้อนี้เฮ็ดเวียกใส่พ่อปู่กับแม่ย่าอีกก่อนค่ะมื้อนี้แนวกิ้วแนวกินเฮาเนาะค่ะก็ได้เนี่ยละค่ะต้มปลาย้อนค่ะพี่น้อง
ใหญ่ ต้มจำครับ
ต้มจำนะค่ะต้มป่นมังมันเพิ่นดูพุ่นน่ะอากาศเย็นแน่พุ่นน่ะเพิ่นว่ามันขนาดเฮ็ดหัวตะเลียวนี่นะค่ะต้มปลาย้อนเนาะค่ะแล้วก็ลวกเห็ดนี่ล่ะลวกผักนี่
สุด
ผักสดมะเขือพลอยเนาะค่ะตำปลาเด็กไม่ไหมพี่น้องตำปลาเด็กง่ายๆมื้อนี้บ่มีผักหอมป้อมก็เลยบ่ได้ใส่เนาะค่ะอันนี้ก็ส้มผัก คือขอทองเนาะคือเนี่ยส้มผักเสียนค่ะพี่น้องตำปลาเด็กตอนเนาะค่ะมากินข้าวน้ำกันได้ป่ะเนี่ยค่ะ
ๆมา
มาเด้อค่ะบัดนี้พี่น้องกินข้าวน้ำกันค่ะ <laughs> มงดูมื้อนี้ใส่เสื้ออย่างสีส้มเลยบัดนี้ เสื้อไอเหล่ให้
ครับ
เสื้อมันแจก มาเด้อพี่น้องสิแซ่น้ำกันจำปลาเด็กก้อนละเด้อเนี่ยค่ะ อืม
อืมจะเปิดไปจิ้มคอเลย
อืมอืม จำปลาแดก ปลาย้อนเด้อเนี่ยพี่น้อง ครับ มะเขือค่ะ อืม
ครับจะเปิดเลยครับ
อืม อันนี้ลวกเห็ด มีปลาแดกกับอันนี้อย่างก่อน มีปลาแดกกับผักสดกับอันเรียวเขาละ มะเขือนี่พัน เนี่ย ลมดีดีพี่น้อง อืม เขือขึ้น ต้มผักเสียน หายากเลย
อืม ไม่ใช่แนวเขากัน ต้องปิ้งปลาแล้วเผาปลา
ของกินอีสานเนาะมันก็เข้ากันไปหมด อืมอืม ครับ ตอนนั้นนี่หาอะไรเจอน้ำโขงเนาะ
เดี๋ยวไหนดิ
เพราะมัน มันคือบ่ออกมาน้ำตัวไอ้บ้านเฮาเนี่ยเนาะ บ่เป็นป่าแรงน้ำมันติ
อืมมันเป็นปลาน้ำไหล
อืม
นี่ว่าสังไหม อ่ะก็สัง
เวลาเป็นเกียบป่า มันมากินหัวอาหารน้ำปลานิล
มีตุกปลาเลย
อืม อย่าไปตึกยุทธว่ากระยันป่าเพิ่นตาย ยามเพิ่นด่า มันป่าเพิ่นตายแล้วเป็นเรื่องไงล่ะ
นี่มองว่าสังมันไม่เลย
อืม อืม ตำปลาแดกก็ตำง่ายๆเด้อค่ะปลาแดกโตใช่ป่ะ พี่น้องมันสร้างเป็นน่ะ ตำกระเทียมพริกสดใส่มะขามเปียกก็ได้ แล้วโลด อ๋อ ใครงั้นนี่จะมักตำใส่บักกอก อืม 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 เพื่อโตเนาะ จำเป็น อืม อืมจะจำตรงนี้ เดี๋ยวเราโตไป อืม อืม เอิญปลาเนื้ออ่อน มันมีปลายังกับปลายังว่าคล้ายๆกันนะ
ออด
อืม
ออด
ปลาออดเนี่ย
เจอคือมองอะไร ตัวอย่าง
ลวกผักค่ะ ต้มมันแตงไว้
อืม
สมอยู่นะ ไม่ได้มาสมๆก็จะขักดี ปลาขอนที่เขาเก็บมานะค่ะ มันจะให้ปลาแดก บางคนมันก็ไม่สนใจดอก อืมระวังหวานเนี่ยไปเอาหน่อย ยังเสียวว่าอยู่ งูเห่า
ไหนไปออกหากิน
อืม
ตาควันเนี่ย เห็นบ่ชอบไปซาน
เขาเติมยางลงไปละ นั่นงูดำเห็น
ระวังเด้ออืม ครับผม
ยางลงไปแล้วนั่นงูดำเห็น อืมอยากสีปลาแดกพี่น้องมาดู
เอาไงดี
ปลาแดกอันนี้ ปลาคาบของ อืม มา ปลาคาบของ นี่เป็นปลาแดกเป็นเป็นปลาแดกมะละกะงามอยู่
แดงดี เริ่มแรงแล้วเนาะคนเนาะ
อืม มีแหง ในยำต้นปลาแดก
หนาว
ปลาแดกปลาข้าวคลองปลาขาวปลาหยัง ผสมกันค่ะ มันเลือกไม่ได้บ้านเขาป่าบ่หลายไปนั่น เนาะ
เด็กเราเพิ่งเฮ็ด
อืม
เอาไปแยกของป่ามันแยก
ได้มากกะเฮ็ดได้มากกะเฮ็ด
อืมแซ่บสมผัก เกี่ยวปลาแดก
สมพักสมคัก เมนูแต่ละมื้อค่ะ
ง่ายๆมันนี่ ง่ายแต่แซ่บครับ
บ่เป็นเรื่องกินง่ายๆเลยล่ะพี่น้อง เป็นเมนูง่ายๆอยู่ แต่ว่าส่วนจะได้กินเนี่ย
สิกินต้มคนเมื่อกี้หอมแดงกี้ กระเทียม ขี้เอาพริกมาตำ เมนูง่ายแต่เมนูต้องใส่ใจ
อืม
หมกไว้ลืมมันไม่ได้กิน ไม่ยิ้ม
อืม
ไปกันลม
อืม คนหนึ่งกระจกอยู่บำบำเนาะคนหนึ่งกระเทียวปิดนะ
ลมมันเข่าแห้งครับ
ไอ้เจี๊ยบประเดี๋ยวพี่น้องสนะเลิศมือ
แม่นแซ่บ สมอะไรดิ
อืม อืม อืมเขือขึ้น อืม ปลูกได้ก็ขายดีอยู่นะพี่น้อง มะเขือขึ้นพลอย
มันบ่เสีย ต้นต้นไงวะเนี่ย
อืม
ต้นมัน
อืม
คืออยู่น้านี่วะที่ต้นหนึ่งสองต้นนี่วะแม่นบ่
แม่น แล้วไม่เคยเห็นต้นผักเสียนอ่ะ
มันเลยลืม
อืม
อยู่น้านี่นะคือกี่สองต้นนี้
มันไม่ผักอันนู้นคือผักเสียนเลย จังว่าเพิ่นก็ถามอยู่ว่าอยากได้ไหนผักเสียนบ่ค่อยเห็นคนขายไหนผักเสียนไหม นี่ป่ะ
อืมบ่เห็นเลย
น่ะ
ได้ผักกาดนี่มี
ปลูกผักกาดหินนะ ขั้นตรงไปขาย
ขายดีขายดี
ปลูกนิดหน่อยมันเลยต้นใหญ่ๆนะพี่น้อง
มุกมุกนะ
อืม มันก็หวาน
โอ้ลมดีเลย ที่บ้านเลยมันได้
อืม อืม หนึ่งฮะ อืม กินมาเป็นเลยพี่น้องเอาพอละ ปิดเลยไป
เอาเย็น
มันจะเสริมกินเมื่อติบแน่นอน อืม มันนี่ดีดอกปลาแซ่บเนาะ สมกับราคามันแพงอยู่
ย้อนเลย
อืม
มันโลละร้อยแปดสิบ
จังหวะ หอมหอมได้สูตรอันนี้ สูตรแม่เฮ็ดนี่แซ่บ เหมือนป่นปลาเป็นตัวละใส่บักนาว เหมือนเจ้าอยู่ในเมืองแหละเนาะ
ต้มยำ
อืม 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 ผักกาดซอมพันเตี้ย อากาศซ้อมซุ้มมันพอเธอปลูกหักกับมันจะเอาอยู่เนาะ ถามว่าห่างๆมา
ตอนไหนตอนไหน ผมบานเต็มเลยเนี่ย
ซุ้มมาไปปลูกมันก็บ่ใหญ่เนาะ
พันนี่นะสิ
อืม
ต้องเป็นน้ำพันมัน
เป็นน้ำพัน
เอา
อืมพอละอืมลง ลงดิบเยอะ
อืม
ขันสันท้องแตก อืม อืม เจ็บแห้ง อืมจ้าจ้า
มักไร สมดี
น้ำไม่อย่างน้ำบูฮาไว้ ไปให้สูตรบูฮาไว้เนาะ ผู้ต้องคนบอกสิว่าเสริมกินเหล้าปั้นเนี่ย <laughs> แต่ว่าเสริมกินแล้วมันสมมันแสบมอนคอดีนะก็เลยกินแล้วมีไข่มุกน้อยๆนะค่ะนี่แหละแก้วละสามบาทค่ะ แซ่บแซ่บ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ขอฝากไว้สักนิดแหละเด้อพี่น้องพามากินข้าวกินน้ำยุ่งหอมยุ่งเงาบ้านเฮานี่แหละค่ะมื้อเนี่ยอยู่ทงนาบรรยากาศยามหนาแรงเนาะค่ะจึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เสริมและกันในหูดำนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เออโอ้ยลูกก็บ่ขึ้น
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ <laughs>